สวัสดีครับ เอ๊ทัศแมนแมนรีวิวครับ กลับมาแล้วครับแมนแมนรีวิวโรชมวันนี้ทดลองการใช้กับ cream ซองนีเวียนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยเราก็ไม่เคยใช้นะสำหรับนีเวียซองนี้คือซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะเออเราก็อยากรู้ว่าตอนเนี้ยมันดีขนาดไหน เป็นสูตรใหม่นะนี่อันนี้ก็จะเป็นสูตรสูตรณเดชน์อันนี้เป็น Extra White นะฮะดูขาวใสลดจุดด่างดำ serum แล้วก็จุดของพี่กันนะไว้ แปด H Oil Clear เออก็คือมันขาวใสแล้วก็ควบคุมความมันนะ ก่อนที่เราทดลองใช้เนี่ยเรามาดูประวัตินีเวียกับแป๊บหนึ่งของคนที่ยังไม่รู้นะนีเวียเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะฮะมากกว่าร้อยกว่าปีนะยักษ์ใหญ่ในของเยอรมันนะผู้ก่อตั้งก็เป็นเยอรมันนะบริษัทก็อยู่ในเยอรมันนะโหประสบการณ์แล้วก็การตลาดนี้ถือว่าสุดยอดมากนะมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกโอ้คือนีเวียนี่ทุกคนรู้จักนะมีของผู้หญิงผู้ชายนะอ่าในเมื่อเรารู้จักแล้วเราก็มาลองใช้กันนะว่าตัวเนี้ยจะเป็นยังไงเนี่ยผมการทดลองเนี่ยเจ็ดวันเราจะทดลอง เจ็ด วันนะเราจะใช้สูตรน้ำเดทก่อนนะเออแล้วก็พอสูตรพิกันเนี่ยจะได้ แปด ชั่วโมงเราไว้ใช้กลางวันไงแต่จริงมันทาได้เช้าเย็นเลยนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกสูตรไหนก่อนนะแต่เรามาทดลองสูตรน้ำเดทเนี่ยสังเกตว่าเนี่ยโอ้โหเปิดครั้งแรกนะฮะหลอดนี่คือเปิดง่ายมากๆนะครับพกพาสะดวกนะเยี่ยมมากนี่มี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยบางเบาสภาพผิวนะสุดยอดมากนะเนื้อ cream ค่อนข้างนิ่มนะแล้วก็บีบโอ้เข้มต้นมากเลยนะเข้มต้นนะเขาบอกว่าเข้าผิวได้ดีมากแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำมลภาวะอะไรโอ้คือดีครอบคลุมของผู้ชายครับทาตัวเดียวจบเลยหอมนะหอมเหมือนกลิ่นผู้ชายจริงๆนะกลิ่นผู้ชายก็คือผู้หญิงบางคนก็ชอบนะผู้หญิงบางคนก็ใช้ได้นะคนที่แบบหน้ามันๆนะโอเคแต่เรามาดูอีกเจ็ดวันว่าเราจะเป็นยังไงนะนี่ครับสูตรนี่ครับ Extra White นะ สิบ เอ็กซ์ นี่นะเดี๋ยวเรามาใช้ดูว่าเป็นยังไงแต่ครับแล้วก็ใช้สูตรนี้กองวันเลยเราไปเจอกันตอนกลางวันบาย
ไปแล้วก็ผ่านไปสามวันครับสำหรับนีเวียซองสีเขียวนะครับเป็นสูตรไว้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ทาแล้วเข้าผิวหน้าได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มี ยู วี กันแสงแดดได้ด้วยนะครับถือว่าใช้แล้วเนี่ยหน้าใสรูขุมขนเล็กลงแน่นอนและเรามาดูสรุปวันที่เจ็ดกันเลยต่อเลยครับว่าเป็นยังไงครับผมว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ สวัสดีครับผ่านไปแล้วครับเจ็ดวันแล้วเรามาสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงครับคือหน้าตอนนี้ก็คือกลับมาช่วยงานที่บ้านของพ่อแม่นะครับก็เลยมีการที่จะแบบโดนแดดเยอะมากนะครับแต่รู้สึกว่าทาไปแล้วเนี่ยก็มีแอบมีสิวขึ้นเล็กน้อยนะไม่รู้ผมแพ้อะไรหรือว่าอาจจะเป็นแพ้ฝุ่นหรือว่าแพ้แดดอะไรอย่างนะแต่คือก่อนหน้านั้นใช้มาแล้วรู้สึกว่าหน้าดีมากๆนะครับให้คะแนนไว้ที่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันครับอาจจะไม่เหมาะกับหน้าพี่หมีนะว่าบางคนอาจจะเหมาะก็ได้นะแต่ว่าพี่หมีเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับแล้วก็สองสูตรบางทีก็ใช้ไปแล้วก็มันตีกันหรือเปล่ายังไงไม่รู้แต่ว่าบางคนอาจจะถูกใจก็ได้นะเออบางคนผู้หญิงบางคนอาจจะใช้แล้วก็ดีก็ได้นะแนะนำให้ลองไปใช้ดูครับก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับใครชอบไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์กันได้มีปัญหาหรือว่าเคยลองใช้แล้วก็สิวขึ้นไม่ขึ้นหรือว่าหน้าดีไม่ดีก็มาเม้นต์กันบอกกันได้นะครับพี่หมีก็อยากรู้ว่าหน้าดีไม่ดีเป็นยังไงบ้างนะครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะมารีวิวอะไรครับวันนี้แมนแมนรีวิวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
It is cold and love is tragic.
Yeah, love is tragic.